ฝึกไปฝึกไป โอเค โอเคใช้ได้ ใช้ได้ใช้ได้ ได้ ถอดส่งไปข้างหลัง เวลาดึงเนี่ยเรามือลูดเนี่ยจับดึงเข้ามาดึงตรง สะดือเราลูดลงมาสะดือลูดกับมือไม่ใช่ลูดข้างอย่างนี้ลูดอย่างนี้ ลูดดึงตรงนี้นะอย่างนี้ลูดอย่างนี้จับมือตรงเนี้ยเราเอาฝ่ามือเรารวบให้หมด มันถึงจะเกิดแรงอย่างนี้ไม่มีแรงรวบอย่างนี้ รวบลงมาแล้วผ่อนเข้าใจนะ โอเค โอเคใช้ได้ ของม่อน ฝึกไป โอเคใน ไล่ไปจากนอกเข้าใน ดีมาก โอเค ใช้ได้บนล่างประสานโอเคมาทางนี้ เอาละ เราถอยนิดนึง กระสอบตัวนี้ก็เล่นได้กระสอบตัวนี้มันมีเพื่ออะไร เพื่อฝึกการเตะเวลาเราปัดชิดศัตรูปั๊บเนี่ยตัวนี้ใช้เตะพวกเข้าไปเลยแตะขาล่างพวกเข้าไปนะตัวยืนแล้วเตะฝึกเตะเตะช่วงสั้นเตะช่วงสั้นเข้าใจไหม ถีบขาเตะนะมือสอนมือเตะเข้าไปก็คือเหมือนกับการเล่นอย่างนี้นะเราเกาะมือเขาเตะเข้าไปเข้าใจยังเอาละฝึกเข้าไป เดี๋ยวเดินข้างๆนิดนึงตัวนี้เราฝึกอะไรตัวนี้เราฝึกเหมือนกับพวกที่มันแตะราวนะเรารับเขาปุ๊บเราถีบไปเลยนะแตะมือปุ๊บถีบตรงเข้าใจไหมตอนนี้คือขาล่างถีบขาซ้ายขวา นะเปรียบเหมือนกับเวลาเขาเตะมาอย่างเงี้ยเราก็ถีบเข้าไปหานะ ถีบเข้าไปหาตัวล่างคือถีบขาล่าง ตัวตรงนี้เราสามารถถอดได้เปลี่ยนข้างบนก็ได้แต่ถ้าเราวางตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อฝึกอันนี้เปรียบเหมือนกับเราตบคนมือสมมติว่าชกมาเรารับตรงนี้ชกมา ตบตรงนี้คือตบเข้าหน้าก็คือเหมือนกับตัวนี้ตบระยะสั้นนะ ตบเข้าหน้าระยะสั้นฝึกไป หุ่นไม้แต่ละตัวเป็นการเล่นต่างกัน กลับมาตรงนี้ เอาละสายญาติถอยไปนิดนึง เราเล่นอยู่ตรงนี้แต่ตัวนี้เราต้องใช้เป็นประโยชน์ถ้าเราเข้าหุ่นไม้ตัวนี้เราต้องเล่นตัวนี้ด้วยตัวนี้คืออะไร ข้างบนเปรียบเหมือนข้างบนที่เขาทุบมาหรือตีมานะเรารับตรงนี้เสร็จปั๊บเรารับตรงนี้หรือขั้นตรงนี้หรือผลักตรงนี้นะบนล่างเราสามารถเล่นได้ปึ้งนะ ปึ้งปึ้งปึ้งเส้นตรงนี้หรือตัวขาตรงนี้เราตบปั๊บเราถีบไป อันนี้คือขาที่เขาเตะมานะ จากตรงนี้ถีบตรงนี้ก็เหมือนกันขาซ้ายขวาที่เขาเตะขึ้นมาตัวนี้คือหมัดที่เขายิงจากข้างบนลงมาเข้าใจนะ ฝึกเข้าไป เอาละพอ